เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเหตุการณ์สดๆร้อนๆนะคะเกิดเหตุไฟไหม้ภายในโรงงานโกดังจัดเก็บกากสารเคมีของบริษัทวินโพรเลสจำกัดซึ่งประกอบกิจการขยะรีไซเคิลตั้งอยู่ที่ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะในเบื้องต้นเหตุการณ์ไฟไหม้เนี้ย ไม่ได้มีผู้บาดเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะแต่ที่น่ากังวลคือเป็นโกดังเก็บกากสารเคมีมลพิษต่างๆเป็นสิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่ง เมื่อเวลา 10:45 น.เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ในวงจำกัดแล้วค่ะโดยต้องระดมเจ้าหน้าที่จากอำเภอบ้านค่ายอบต.บางบุตรอบต.หนองละลอกอบต.หนองบัวอบต.มาบยางพรเทศบาลนครระยองบริษัท IRPC จำกัดมหาชนและมูลนิธิสว่างพรกุศลจังหวัดระยองพร้อมรถดับเพลิงโฟมจำนวน7คันรถบรรทุกน้ำอีก4คันรถกู้ชีพกู้ภัยอีก5คันรวมเป็นทั้งหมด16คันใช้กำลังเจ้าหน้าที่ถึง40ชีวิตนะคะในการปฏิบัติงานระงับเหตุเพื่อไม่ให้ไฟลุกลามออกไป ทั้งนี้สำหรับการตรวจสอบคุณภาพอากาศค่ะในขณะนี้ศูนย์ควบคุมมลพิษจังหวัดระยองจัดส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบคุณภาพอากาศในเบื้องต้นแล้วทั้งที่บริเวณหมู่ที่8หมู่ที่11ของตำบลบางบุตรพบว่าคุณภาพอากาศยังเป็นปกติ อย่างไรก็ตามในพื้นที่หมู่ที่8เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองสั่งอพยพประชาชนไปพักอาศัยที่ศาลาการประเรียนวัดหนองพวาตำบลบางบุตรเป็นการชั่วคราวโดยมีเจ้าหน้าที่อบต.บางบุตรให้การดูแลค่ะ